มา <laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับผม <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่า <laughs> เจ้าออดิชแล้วกันนะครับผมนะแหม่เป็นโปเกมอนพืชใช่ไหม แต่ว่าชื่อชื่อจริงๆมันชื่ออะไรนะ นาโซโนะคุสะเหรอ อ๋อ ชื่อไทยมันคือนาโซโนะคุสะนะครับผม แต่ผมชอบติดเรียกมันว่าโอดิชนะครับผม นี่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  <laughs> อันนี้ผมเรียกมาเป็นเลเวล หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ เลือดอยู่ที่ หกหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับผม speed สามร้อย นะ เดี๋ยวดูก่อนคร่าวๆ นี่ <laughs> เป็นโปเกมอนเหมือนโปเกมอนหัวไชเท้า <laughs> ดูดิ ดูดิ เป็นหัวสีเขียวๆนะครับ เป็นแบบเหมือนหญ้างอกออกมาจากหัว แล้วก็เป็นกลมๆนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาลองขี่เจ้า นาโซโนะคุสะแล้วกัน โอ้โห แต่ชื่อมันยาว ผมเรียกว่าโอดิต โอดิตแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> นี่ครับ โอดิต ปื๊ด กระโดดได้นะครับผม <laughs> เออ มัน มันร้อง มันร้องเองอ่ะ เออ แจ๋วว่ะ โอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะพาเจ้าออดิชนี่มัน <laughs> อยู่ร้องไม่หยุดเลยว่ะ เราจะพาเจ้าออดิตนี่ไปเก็บเลเวลแล้วกันนะครับผม แล้วก็ก่อนที่ผมจะไปนี่ก็ทุกคนช่วยกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปนี้กันด้วยนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับผม ไป ไปเลย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะขอย้ายที่หน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าแถว แถวบริเวณบ้านนี้รู้สึกจะ แหม ไปบ่อยละ เปลี่ยนที่บ้างดีกว่านะครับผม เดี๋ยวขอไปบริเวณแถว กึ่งกึ่งกลางหิมะแล้วกันนะ เฮ้ย เจอปิกาจูเฉยเลย มันเกิดมาได้ไงวะ โอเค ดีงาม ป่ะ เดี๋ยวเราไปย้ายที่กันเลย มา <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่ติดบริเวณชายแดนที่ติดกับหิมะนะครับผม นี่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  สังเกตดูข้างล่างนี้โปเกมอนเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินเล่นข้างล่างแล้วกัน แล้วก็เมื่อกี้หนูเหมือนผมจะสังเกตเห็นว่ามันมี มีลิซาดอน ที่เป็น shiny ด้วยครับ น่าจะเป็นเมกาเอ็กนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินลงไปดูก่อน เห็นมันพุ่งไฟพุ่งๆแวบๆเมื่อกี้ เอ๊ มันมีไซฮอนด้วยนะ เอ๊ นั่นไง ใช่จริงๆด้วยครับ โอ้โห อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น แต่ผม แต่เจ้าออดิตนี่ไม่น่าจะไปสู้อะไรได้นะ <laughs> มันเป็นโปเกมอนพืชใช่ไหม มันแพ้ไฟ เดี๋ยวขอลอง first damage ดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ <laughs> มันลองไปหยุดเลยวะ เดี๋ยวต่อย อืม สามพันครับผม damage เริ่มต้นอยู่ สามพัน ถ้าเราอัพ damage ไปสัก โอ้โห อัพได้เยอะมาก หนึ่งแสน ที่เหลืออัพเป็นเลือด เลือดกดทีเดียวได้มา สองแสนสี่ โอเค โคตรโหด เดี๋ยวนะ speed ขออัพสักพันแล้วกันนะ เพื่อความเร็ว อ่ะ เดี๋ยวลองทดสอบดูประมาณนี้ดูก่อนนะครับอืมผิวจริงๆพอเป็น หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมีกาเบียสอยู่ครับตรงนี้ เดี๋ยว <laughs> ทดสอบเจ้ากาเบียสดูอืมโอ้โห กาเบียสกัด สองหมื่นสี่พัน ไม่ตายเหรอ คลิกขวาได้นะครับ <laughs> คลิกขวานี่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ โอ้แต่โดนกาเบียสตีตีแรงใช้ได้ ดูไอ้ตัวนี้มันหมุน คลิกขวานี่คือมันจะร้องแล้วมันก็จะทำ damage นะครับ เดี๋ยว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  <laughs> ร้องไม่หยุด ได้ไหม เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันน่ารำคาญเดี๋ยวครับ อ่า เออโหตีสองพันเก้าตัวนี้ มันคือโปเกมอนอะไร จำชื่อมันไม่ได้แล้วเคยเห็นอยู่โอ้ เออ เออ <laughs> คือเขามากัดเรากัดมันไม่ทันอ่ะ มันกวนโอ้ยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อืมอีกทีหนึ่งสิ แลกกันไปสิ จะเอาเหรอ มา เฮ้ยมันโดนกัดสองหมื่นไม่ตายสองทีนะ เรื่องมันเป็นแสนเลยหรือไงเนี่ยทำไมมันโหดขนาดนี้วะ ตีใส่ฮอนไปก่อนแล้วกัน โหทำไมโปเกมอนมันแกร่งขึ้น โอ้ใส่ฮอนเลเวลสามพันโอ้ไอ้นี่มันเลเวลอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เป็นพิลโลสวายครับผมเลเวลสามพันหกครับ แม่งโคตรโหดเลยวะ ด้วยเป็นแสนเลยนะ ถึงเจ้าโอดิตนี่มันชอบร้องนะครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นพวกซานิกาเมะอะไรนี่มันก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะตัวนี้เป็นลิซาโดครับ เหมือนผมจะเห็น เหมือนผมจะเห็นลิซาดอนวาย ใช่หรือเปล่า หรือเป็นลิซาดอนธรรมดานู่นนู่นนู่นเป็นเมกาลิซาดอนครับอยู่ตรงนู้น โอ้นี่ใช้นี่ เดี๋ยว <laughs> โอ้ โอดิตสู้กับไฟเลยเหรอ ฆ่าเลยโอ้โอเคเป็น shiny shiny ลิซาดอน เอ็กซ์ แน่เลยอะเมื่อกี้หรือเป็น shiny ลิซาดอนธรรมดาครับ เป็นแค่ shiny ลิซาดอนธรรมดานะครับผม โอ้โหโหดชิบเป่งเลยว่ะ เหมือนจะเห็นดอนวายตรงนั้น อุ้ยนี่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 ดอน X แน่นอน นี่ไง <laughs> โอ้แต่มันเลเวลแค่สี่สิบเนาะ เออ ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับนี่ครับ เข้ามากดคลิกขวามันได้ได้ได้แบบว่าได้ได้กลุ่มนะครับ อืมอืมอืม อัดแบบรัวๆ <laughs> เพื่อความสะใจ เฮ้ยเดี๋ยว มีพีจอด้วย นี่ <laughs> พี่จอร์ดกดคลิกขวารัวๆมันจะแบบมันจะร้องแบบออดิออดิแล้วมันก็จะโจมตีนะครับนี่ไง อืมโหยนี่มันโหดว่ะ เฮ้ย โห ตีสองหมื่นไม่ตายได้ไงเดี๋ยวเรา up damage เพิ่มดีกว่าครับผม สักสองแสนจะได้เป็นสี่หมื่นนะ เดี๋ยวเราไปโจมตีไซฮอนตรงนี้ดูครับ <laughs> พี่จอร์ดแม่งตายอุแองแมงมาก เดี๋ยว ตีไซฮอนไปก่อนอืมไซฮอนนี่ชอบหลบ ไม่ได้ไม่ได้ก็ตีดอนละกันดอนเลเวลสี่ร้อยสี่สิบนะครับ ไซฮอนเลเวลแปดร้อย อืมต้องตีดักทาง โอ้ยโอ้ไซฮอนกัดเป็นพันเลยวะ เออ ฆ่าพี่จอร์ดได้ไหม พี่จอร์ดก็มาแท้เนื้อของเรานะครับ เอ้ย เอ้ย <laughs> พี่จอร์ดมันเร็วนะมันเร็วแบบเร็วมากอะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องหลบมาครับ แถมเจ้านี้เจ้าออดิตมันถึงมันจะกระโดดได้แต่มันก็ไม่สามารถที่จะโจมตีกลางอากาศได้นะครับเพราะงั้นเราจะไม่ได้สู้เลยเฮ้ยโมโนสุ โมโนสุ <laughs> อยู่ตรงนี้เหรอ ผมผมรู้ว่าผมรู้ว่าโมโนสุมันอยู่ตรงบริเวณภูเขาแต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไป <laughs> เอาอะไรตายวะเนี่ย แทะเนื้อไปก่อนน่าจะเป็นปลานะ เออเป็นปลาจริงด้วยครับ แต่ผมรำคาญมันร้องจังเลยตอนนี้ <laughs> แม่งร้องไม่หยุด จะดีใจอะไรนักหนา speed หนึ่งพันแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยว up damage เพิ่มอีกสองแสนห้าสามแสน อ่ะเป็นสามแสนนั่นกันนะครับผมไป เป็นปลาเกยตื้นเต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้เร็ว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  พุ่ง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  ถ้าสู้กับพีจอสหรือว่าสไตร์อะไรพวกนี้เราอาจจะสู้ไม่ได้นะ <laughs> เป้าเล็กด้วยแถม แถมมันไวด้วยอะพีจอสอะตรงนี้เอ้ยทำไมตรงนี้เป็นแหล่งลิซาดอนเหรอ ทำไมเจอเมกาลิซาดอน เอ็กซ์ วาย แถม shiny อะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเจ๋งด้วยว่ะ นี่ครับเป็น shiny อีกตัวนึงแล้วครับแต่มันผมตีมันไม่โดนอะ ไปดีกว่า สวยงามด้วยนะครับบริเวณแถวๆนี้นะครับ หิมะขาวโพลน เวบเวบ เวบเลาะเลาะเลาะ เลาะไปดิเฮ้ย <laughs> เลาะไปเลาะไป แทะไม้ ดีนะที่มันแทะไม้แทะอะไรได้นะครับโอ้ มา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โบะไปดองทีราจิโงรัส สองทีตายครับแต่มันมันตีเราสอยสี่พันสองเอ้ยแต่ damage มันสีขาวเนาะ ผมแปลกใจมากทำไมโปเกมอนบางตัว damage สีขาวพีจอร์ดฆ่าแบบไม่ให้ตั้งตัว โซโล่โอ้หลบหลบหลบ <laughs> หลบแบบดิจิตอล เดี๋ยว มีโปเกมอนแถวแถวอื่นตัวอื่นไปแถวอยู่ที่ยังไม่เห็นอามาโลลูก้าเลยเนี่ยเจอแต่พีจอร์เต็มไปหมดเลย อืมถ้าพีจอร์เลเวลน้อยนี่โอเค สู้ง่ายโอ้ยไอ้นี่มันเร็ว มาดิเอาวะล่ะ เอาวะล่ะ โถไม่กล้านี่ไม่กล้า ฮ่าทันเดอร์ เจอตำนานอีกตัวนึงแล้วทันเดอร์ แอบโจมตีจากข้างหลัง <laughs> แหม นี่อามาลูลูก้าเจอแล้วพูดถึงก็เจอเลยอุ้ย หนึ่งทีตายครับผมเรียบร้อยตอนนี้ damage มันยังไม่ถึงแสนนะหกหมื่นแปดเองอะเดี๋ยวขออัพเพิ่ม ปึ๊บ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 ได้มาสี่แสนนะครับ ไปต่อ โปเกมอนหัวไชเท้าผู้ผจญภัย <laughs> ผจญภัยแดนหิมะ ป่ะ แป๊บ เฮ้ยเจอลูเกีย แต่ว่าจับไม่ได้ อ๋อยไอ้นี่มันไวโอ้มันไวกว่าเราอีกแล้วเราจะปีดพันนะเนี่ย ไอ้ <laughs> โอ้ยังแปดหมื่นห้าเองครับไม่ถึงแสนนะครับ คลิกขวานี่ครับคลิกขวาได้ไหมคลิกขวาน่าจะได้นะไอ้โอ้ โห คลิกขวามันคูณ damage เข้าไปครับเป็นสองแสนสามครับ เฮ้ยท่าแม่งโหดว่ะ เห็นมันเป็นโปเกมอนน่ารักน่ารัก <laughs> หัวไชเท้าอย่างนี้มันโหดเลยเนี่ยมันสองแสนสามเลยเนี่ย โอ้แต่ต้องคลิกขวานะครับคลิกซ้ายไม่ได้นะครับ ดูดิ อาย ขอตีหน่อย <laughs> โอ้ เจอไซฮอนกับโซโลอาร์อีกแล้วครับ มันอยู่บริเวณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หนึ่งที โอ้ไม่โดน โซโลอาร์มันติด bug นี่ เราไปช่วยมันดีกว่าโอ้แท้เนื้อแท้เนื้อ โซโลอาร์คมาช่วยแล้วปลดปล่อย ปลดปล่อยโซโลอาร์ค <laughs> โอ้สองแสนสามผมไม่มีโปเกมอนตัวไหนที่เลือดสองแสนสามยกเว้นบอสนะ มาหมด หมดจริงๆแล้วหรือ โอ้โห โอ้โหจมจมจมหิมะ โอ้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  จะปิดเร็วเกิน บางนี้ดีกว่าบางนี้ดีกว่า แหมอาบแดดหน่อย พ้นหิมะมาแล้วนะครับผม สวยงามมากๆโอ้โหโคตรธรรมชาติ ปึ๊บมา <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นไงบ้างครับสำหรับรีวิวเจ้า อะไรนะซาโนคุสะเหรอโอ้ยชื่อมันแต่ผมเรียกมันออดิตดีกว่านะเรียกง่ายนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับว่าจะเป็นรีวิวโปเกมอนตัวอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนโอเคบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ